สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาเล่นเกมเอามาอัดกันนะคะ อืมแซ่บ มากันเป็นแถวเลย
สีแดงเป็นสีแดงไปโหวตสีแดงตอนนั้นผมดูกล้องวงจรปิดเนี่ยผมเห็นสีแดงเนี่ยเข้าไปจากห้องพยาบาลไปกับน้ำตาลเว้ย แล้วผมเข้าไปดูเนี่ย ศพน้ำตาลอยู่ในห้องเนี่ยแปลว่าแดงเป็นคนฆ่าน้ำตาลบดบดแดงไป
อยู่บน
แดงฆ่าน้ำตาล
ห้องอะไรเหรอพี่ ห้องพยาบาลเหรอ เอา เงียบกัน
ผมเป็นซามูไรเนี่ยผมเป็นซามูไร
ผมหนูอ่ะเป็นนายอำเภอ
ขวานจริง
เออ ใครก็ได้ช่วยออกที อ่าเสร็จแล้วฝั่งนี้เอ้ยไม่ไม่เสร็จอ่ะ สี่ เก้า สินาเก้าวุสตินาเก้าวุสสินาเก้าสตินาเก้าเก้า เก้า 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 ฉันอยากเป็นเศรษฐี มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มฉันเยี่ยมให้ใครอยู่นี่ ฉันเยี่ยมให้ใครอยู่นี่เอ้าฉันเยี่ยมให้ใครอยู่นี่ ฉันอยากเป็นเศรษฐี ใครเป็นคนฆ่าโอ้แม่
โอเคเขาต้องมาก่อนเหลืองเหลืองเอาเหลืองเหลืองขึ้นมาเหลืองเหลืองออกมา
ทุกคน
ทุกคน
หยุดก่อนหยุด
ทุกคน
ก่อน
ไม่ใช่ครับผมเป็นเออ
ไอ้ม่วงมันเป็นคนดีไอ้ม่วงมันเป็นคนดีไอ้ม่วงเขาอยู่กับหนูพูดจริงพี่
ผมผมไม่ใช่ฆาตกรผมไม่ใช่ฆาตกร
จริงพี่
ผมไม่ใช่ฆาตกร
ผมอยู่กับสีม่วง
เออถ้าไม่เชื่อนะผมผมไปเลยถ้าไม่เชื่อผมออกจากออกจากยานนี้ไปเลยถ้าคุณไม่เชื่อผมเนี่ยผมไป
สีม่วงเขาเป็นคนดีนะพี่พูดจริงหนูอยู่กับสีม่วงนะพี่ เมื่อกี้ไอ้สีเลือดมันมุดท่อนะพี่หนูว่ากดข้ามอยู่หนูไปยิงมันเอง เพราะว่าผมเป็นนายอำเภอ <gasps> ไป คือบอกคือบอกว่ามันเหมือนไม่ได้เป็นปกเศรษฐี โอเคลาออกดีกว่า โอ้ โอ้ย ไอ้ม่วงมันกวนตีนว่ะ ไอ้ม่วงมันกวนตีนว่ะ ไอ้บ้า
ยิ่งใหญ่
อืมกูอยากกินมึงว่ะอีม่วง กูอยากกินมึง
มันก็ต้องโกหกกันบ้าง
ไอ้เศษสี เออ
และตอนนี้ม่านก็เปิดขึ้น
ฉันอยากเป็นเมษา ฉัน ฉันอยากเป็นเศรษฐีฉันอยากเป็นเมษาด้วยด้วยฉันเป็นเชมากเลยเชมันเป็นคนสวยเชมัน
ผมไม่ใช่ยันนี้เป็นคนดีสีสันใจ
เหรอ เหรอ งั้นขออยู่ด้วยเอาเวลา
เจ้าเวลาผมเป็นเจ้าเวลาผมเป็นเจ้าเวลา
เก้าเวลาเก้าเวลาอะไรไม่มีเก้า ฮะ
ใจ
แค่แค่แค่ หนูสปีดแน่ ขี้ สีอะไรวะ ฉันเนี่ยเป็นเศรษฐี อ่า ขี้สีม่วงไปไหนมีขี้สีม่วงเนี่ย
ไม่โหวต
กดทำไม ว่าไงอีม่วงมึงไปไหนมาเนี่ย
ใครหมอ ใครหมอ
ฮะ
ใครเป็น
ก็บอกว่าเดี๋ยวไปชุบไงไม่ต้องโหว
ถามหน่อยใครเป็นหมอใครเป็น หมอใครเป็นหมอผมถามหน่อยผมต้องการบทหมอ
ไอสีชมพูมันเป็นหมอครับเจ๊คุณ ม่วง กวนเจ
ไอ้เขียวโหวตทำไมอ่ะ
เขียวไม่รู้ไง เขียวไม่รู้ เขียวไม่รู้ว่าหมอตายยัง เขียวก็เลยแบบกดกดอะไรแบบเนี้ย ขี้เป็ดไอแดง
ข้าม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 
มึงดูอีแดงเนี่ยมึงกวนตีไหนอีแดงเนี่ยร้องเพลงเหี้ยอะไรอยู่ไม่รู้ มันก็ร้องเพลงอยู่ใน YouTube เห็นนั้นเลยนะ <laughs> ฉันอยากเป็นเศรษฐี
บอกแล้วนะเราเป็นหมอ
เค
เราเป็น
เค คุณหมอเดี๋ยวจะกดอะไรทั้งสิ้นให้หมดเลย
โชว์กันนะ
ฉันอยากเป็นเศรษฐีฉันจะกินไอ้ข้าวมันบวก ว่าไง ฉันอยากเป็น แปลกๆว่าไงไอ้ม่วงไอ้ม่วงใจเกเร
ไม่ไม่
เมื่อกี้ นั่นไง ไอ้ ไอ้
ไม่ยอมใช้เวลา
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูว่าแล้วทำไมศพไอ้สีเขียวมันเป็นแบบ เออไอ้สีเขียวใครใครฆ่าใครฆ่าบอกหน่อยบอกหน่อย เย้ ได้แล้วเว้ย ได้ตายแล้วเว้ยวู้จะเป็นวิญญาณ
จะไม่เห็น
ฉันเป็นวิญญาณ แดงรู้ไหมว่าฉันเป็นอะไร วิญญาณ <laughs> เฮ้ย เอา กูคิดว่าหมอ ว่าไงแดง มึงติดลดราคาอยู่เหรอ คุณแดง ลาออกไปแล้วคุณแดงเนี่ย ฟังไป ว่าไงฟามิน
ใช่แล้วล่ะ
ฮะ
ไม่มีใครออกก็มันสัตว์
โอเค
อ้าวไว้แจ๊
ว่าไง ทุกคนฉันเป็นผีหลอกวิญญาณหลอน
วิญญาณเพียงหนึ่งตัว
เชสเชสเชสมีแต่เฟซง่ายๆอ่ะดิ มีแต่เฟซง่ายๆเย้
โอ้โห
วู้มีแต่อันไกลๆอ่ะ
งานที่ยิ่งใหญ่
อุ๊ยไม่มีอันไกลๆเลยอ่ะมีแต่อันใกล้ๆอย่างเดียว
ส้ม ฮะส้มหักเดียวโหดนี่หว่า
เอ๊ะเฮ้เฮ้ มีแต่เฟซใกล้ๆมีแต่
อ่ะ
ขนมนะขนมขี้ เฮ้ หนูได้เป็นวิญญาณน่ะคุณเมื่อกี้คุณได้เป็นวิญญาณผมก็ได้เป็นวิญญาณ กูกูอยากไอ้ตบไอ้
และตอนนี้ม่านก็เปิดขึ้น
เป็นอีกแล้ว มาละ เออ เออ ไอเสียเงินไอ้น้ำเงินไอ้น้ำเงินไอ้หีน้ำเงิน ต่อไปนี้ฉันจะขออยู่กับเธอได้ไหม
ผมรู้นะคุณใช่ไหมคุณนินจา
ไอ้บ้าไม่ใช่ดินจา
เดี๋ยวนะคุณรู้แล้ววิญญาณใช่ไหมเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาตายให้
ทำไมอะ
ก็มีวิธี ปาดกับปาดกับปาดกับชั่วปาดกับดักแน่ไปเลยสีชมพูปาดกับดักใช่ไหมปาดกับดักใช่ไหมปาดกับดักใช่ไหม ปาดกับดักเหรอชมพูทำไมดีพอเร็วจังปาดกับดักเหรอ
ไม่รู้
พูดเลยได้ไหมหรอ มีทั้งหมอมีทั้งย้อนเวลา คุณปาดกับดักใช่หรือไม่
อืม
เราเป็นคนดีแต่ละคนแบบไว้ใจไม่ได้หมดอะ
งั้นเหรอ ผมไม่สนอะไรทั้งนั้น เพราะว่าผมเป็นคนชิว
คุณน่ะวิญญาณส้มเป็นวิญญาณ
บ้า
อย่ามั่ว หมอจะปล่อยให้ส้มมันตายได้ด้วยเป็นวิญญาณหมอใครที่เป็นหมออย่าให้ส้มมันตาย
ๆ อะไร
เจอศพของสีเหลืองที่ห้องพยาบาล
อ่า แล้ว
ไม่มีคน
ฉันเป็นโรค ฉันเป็นโรคชิว
ชมพูชมพู
ชิ ว
คุยหน่อย
ก็จะตบ
ชมพูคุยด้วยคุยด้วยคุยหน่อยรายงานศพเพราะว่าอะไรมีสแกนเหรอ
อุ้ยคนดี คนดี กูเข้าไปได้ด้วย <laughs> กูเข้าไปได้ด้วย
คนดีเหรอคนดีเหรอคุณชอบเป็นคนหรือไม่ผมขอสอบถามคุณ
ฮะ ไอ้
คุณคนดีหรือไม่
ไอ้คุยเอ้ย กูตายเลยกู
ไม่ใช่ใช่ไหม
กูคนดี
เป็นคนกึ่งกลาง
กูคนดี
คนดีสีสังคอย
ฉัน
ไป
ไอ้เจ๊ฉันเป็นนายอำเภอจ้า
ว่าเจอนายอำเภอปลอมมาดิ
หลอกเล่น
เดี๋ยวแต่ไม่ตาย
ในที่สุดก็รอดแล้ว
ไม่ใช่ฉันนะไม่ใช่ฉันนะ
มึงจับ มึงจับกูไม่ มึงจับกูไม่ได้หรอกไอ้น้ำเงิน <laughs> กูรู้แล้วว่ามึงเป็นอะไร กูรู้แล้วว่ามึง กูรู้แล้วว่ามึงเป็นอะไรน้ำเงิน ไปดีกว่ารอดแล้วเว้ยยังไงน้ำเงินก็มาจับเราให้ได้สิ
มีมนต์อะไร
ไม่หรอกไม่ต้องไม่จับเราแค่เอาคุณออกจากนี้พอแล้ว
เบล
ไม่มีฝาเขาไม่เห็นเลย
โอ้ตักแล้วจริงว่าซีบีดี
อะไรนะพ่อจ๋า
สงสัยที่คนที่ลึกคนที่ลึกลับที่สุดในนี้ผมสงสัยที่ลึกลับ
เก๋
โมไข่วะ โมโลไข่วะ ไข่วะโมโลค่ะ
เย้ รอดรอดเลย
ปา
สด
ขี้เป็ด <laughs> ฉันอยากเป็นเศรษฐีฉันอยากเป็นคนเศรษฐีมากฉัน ขี้เกียจมันดื้อๆว่าไงสีม่วงใจ ฉันไม่ต้อง อ่ะฮะ เฮ้ย ว่าแล้ว มัน มันมีสองคนน่ะใครจะไปรู้เรา มันมีน้ำเงินสอง
โอ้ย
แกมันมีน้ำเงินสองคนน่ะ
สีฟ้า
สีม่วงอยู่กับ ไม่ใช่สีม่วง
ผมเห็นสีม่วงอยู่กับสีส้ม
ว้า
เหรอ ทุกคนโหวตสีม่วงไปไอ้ส้มมันฆ่าไอ้สีส้ม
ไอ้ส้มมันฆ่ากับไอ้สีส้ม
ไม่รู้
เป็นวิญญาณ ม่วงขาว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ม่วงขาวแบบนี้
ฉัน
เชื่อใจผมเถิดบอกคุณโบด ผม
คุณน่ะฆาตกรของแท้คุณ
ม่วงขาวไหม พ่อเป็นนายอำเภอครับพ่อเป็นนายอำเภอ นายอำเภอการก่อนได้ ครับ นายอำเภอครับนายอำเภอ
เออสีม่วง สีม่วงไอ้สีน้ำเงินมันเป็นคนฆ่า
โหวตไอ้สีม่วงก็รู้
ว้าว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 เจ๊เจ๊ใจเย็นก่อน ว้าวเธอเป็นฆาตกรเหรอวะเนี่ยเธอเป็น spy ใช่ไหม
ได้ ได้นะ
เธอเป็น spy ใช่ไหมคุณม่วง
ดอกจากร้อยศพแม่ตัวเอง
คุณม่วงเป็น spy เหรอ คุณม่วง ฉันอยากเป็นเศรษฐี โซมมาม่าฟาดลูกเรือก็ไม่ชนะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ไอ
ผมชนะนะครับ
เออไอ้น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินแม่งกูดูห้องวงจรปิดใช่ไหม น้ำเงิน น้ำเงินฟังกูก่อน ไอ้ยีน้ำเงิน น้ำเงินฮัลโหล น้ำเงินไอ้ยี่ น้ำเงิน มาจากไหน
บ้านของฉันกฎของฉัน
ไม่สนไม่ อันนี้สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย ไอ้น้ำเงินไอ้หีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินมันเสร็จ น้ำเงินเป็นเนื้ออ่อนป่ะเนี่ย ฉันอยากเป็นซีตี อืม เอาไปเอามา เร็วเกิน เร็วเกิน
กี่วิมีคนตายแล้วอ่ะนะ
เร็วเกิน คุณเจ๊เร็วเกิน เอา ไอ้ น้ำเงินไอ้น้ำเงินเป็นเหี้ยอะไรก่อน ใครอะไรมาส่งมา เฮ้ยเราบอกนะว่าที่เขาเป็นครับ เอ้ยไอตัวนี้แน่นอนนี่มันบอกว่าวันสองวันเฮ้ย เฮ้ย
ปสามปใหญ่
เออเอ้ยไอ้น้ำเงิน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 มันอืม น้ำเงินฟังเขาก่อน
ไคจูใช่ไหมคนสีส้ม
น้ำเงินฟังเขาก่อนไอ้น้ำเงินฟังกูก่อนไอ้คุยมึงฟังกูก่อน เมื่อกี้ตอนที่กูได้เป็นวิญญาณใช่ไหมแล้วกูกำลังดูห้องวงจรปิดกับไอ้ ม่วงก็จริงไอ้ไอ้มึงอ่ะมึงเดินมาใช่ไหมแล้วก็วิ่งไปตรงนั้นและไอ้ไอ้ม่วงก็เดินไปแล้วก็เออ อืม อืม อืมไม่รู้สึก แป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคน แป๊บหนึ่งนะเนี่ย เออเป็นเพื่อนก็เป็นเออ สีไอ ติดปลั๊กอีกตัว ฉันอยาก นี่เงียบหนักจ้าอ้าว เจ๊เอ้ย ชี้ มันตีนวะ เอามาดิลูกอมเนี่ย โย่ ว้าวว้าว ฉันอยากเป็นเศรษฐี
ส้มพูดอะไรฮะ อาสีส้มพูดอะไรก่อน
ฮะ
สีส้มพูดอะไรก่อน
เออลิชาไงลิชาไอไอ ไอกุนตีน ไอ้รู้ว่าแบตกูเหลือหนึ่งมึงมึงดูดิ สี่ศูนย์แปดสี่สอง ฉันอยากเป็นเศรษฐีไอ้ค่ะไอ้ไอ้โอ๊ย ไอ้น้ำเงิน ขี้น้ำเงินเอ้ย ไม่ฟังกูสักหน่อยไหมมึง เออแปะเออไอ้ยี่มึงอยาก อืม มึงคิดว่ากูเป็น กูเป็นเหี้ยอะไรก่อนกูกำลังจะเอานี้ไปวางอยู่แกฉันไม่ได้เป็นเออสสเลปเปอร์ โอ้ย
งั้นก็ยังอยู่นิ่งๆสิ
โอ้ย
อยู่นิ่งๆปืนทำไมนำ
น้ำเงินเขายังไอ้เสียน้ำเงินยังไม่แล้วเขายังเล่ายังไม่จบเลยไอ้น้ำเงินเดินไปใช่ไหมไอ้ม่วงมันก็กลับไปทางนี้และแบบกูดูแบบเออกูดูห้องวงจรปิดแบบงงๆ กูยังเล่ายังไม่หมด และไอ้ไอ้ม่วงมันก็แปลงร่างไอ้น้ำเงินแล้วมันก็มาปาดผมอ่ะเฮ้ยแล้วแบบผมงงเฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยกลับมาได้ไงวะ
ผมก็เลยนะ ก็คือช็อตนั้นไงผมรู้สึกผมผมคิดอะไรอยู่ผมรู้สึกว่าผมขาวเป็นไงผมก็เลยบอกว่าแป๊บนึง แล้วผมก็เอาปืนไปยิงบ้านเลยเพราะว่า ผมรู้สึกสงสัยอะไร
เออฮะ
เดียวที่
อ่ะฮะ
เหตุผลไม่ต้องมีหรอก
อ่าฮะ
แต่ลูกปืนทอง
อ่ะฮะ Sniper ก็คือไอ้สีนู่น ไอ้สีฉันไม่เกี่ยว
ตามที่ผมสังเกตเลย
แบบ ไอ้ไอ้ม่วงอะมันเดินไป แล้วม่วงมันก็แล้วก็แบบอืมไอ้น้ำเงินก็เดินมากูก็เรียกว่าน้ำเงิน น้ำเงินมึงเป็นอะไรเนี่ย เอ้ยโอ้โว้โว้โว้ใจเย็นก่อนโว้โว้ไอ้เหี้ย เหี้ยเอ้ยมึงใจเย็นก่อน มึงเกือบจะฆ่ากูนั่นนี่อีเขียว มึงใจเย็นก่อนมึงเอามาจากไหน อยู่ไหนวะ
เอาจากกิจกรรมแน่เลยกิจกรรม
มานี่ มานี่ไอ้ไอ้ฟามินมานี่อี
กำจัดพวกมันให้ฉันได้ไหม
อืมเด็กกันนี่ สุดๆแน่ ว้า ฮ่าฮ่าลาบลาบแล้วจุบ
ไคจูสีน้ำตาล มันไคจูนี่หว่า ทุกคนกลัว
โอ้โห
สีน้ำตาล
กดไอ้สีน้ำตาลเลย ไอ้ขิงอะ
น้ำตาลน้ำตาลเป็นไคจู
ฉันจะตามเธอไปไอ้น้ำเงินฉันจะตามเธอไป เอ๊ะฮะ
ต่อจากนี้ไป
ฮะ
ผม
อะไรนะ มึงกลัวตีนว่ะไอ้น้ำเงิน อุตส่าห์กูจะแกล้งมึงแล้วเนี่ย กูอยากเด็กแซ่บ ใช่น้ำเงินป่ะเนี่ย โน่ ไอ้น้ำเงิน ชุดไป ในวันนั้นเกิดอะไรก็
อุ้ย
นี่อะไรเรา นี่นะคะทุกคนมา อือหือ เอาเอาใหม่ ไปโทร เนาะ อีกละ ไหนลองดูไอ้แดงบ้านี่ ไอ้แดงมันโดนอันนี้เกาะ
ว่าอย่าไปชุบเขียวฆาตกร
เมื่อกี้เราไปคุยกับพี่เขามา อืม น้ำหนึ่งนะยังมาเหมือนเดิม <laughs> งดค่ะงั้นขอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย หลุด